โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์คลาสสามกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับอาชีพ Archbishop Adoramus นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมา อ่า test damage item สองชุดนะครับผมที่เพื่อนๆเขาเรียกร้องเข้ามานะครับ นั่นก็คือเซตของ อ่าปากม็อบนะครับผม ก็เป็นตาปากม็อบนะครับ เทียบกับ item จากกิจกรรมนะครับก็คือปากปืนนั่นเองนะครับ หรือ Twin Cannon นะครับผมกับใส่คู่กับกระต่ายส้มนะครับ ว่า damage ห่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆในกลุ่มบิชอปก็น่าจะดูแล้วนะ เพราะว่าผมลอง test คร่าวๆแล้วก็ลองให้เพื่อนๆดูกันเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าไม่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาลอง อ่าเป็นวิดีโอละกันนะครับ จะได้เห็นความแกร่งด้วยเนาะอะไรยังไง เพราะว่าในนั้นที่ผม test ให้ดูเข้าไปเนี่ยมันเป็น damage สูงสุดนะครับ ที่ผมทำได้นะครับ ผมก็เดี๋ยวลองมาดูความแกร่งละกันเดี๋ยวจะได้เป็นหาค่าเฉลี่ยนะครับ ว่าเออมันเป็นมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ในกิจกรรมรอบนี้เนาะถ้าใครเก็บเลเวลได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับผมมันก็จะได้ Twin Cannon หรือปากปืนมานะครับ คุณสมบัติของมันนะครับก็คือ อ่า ปกติเนี่ยคือให้มาเลยลด delay ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลด delay หลังใช้ skill ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าใส่คู่กับ Off Speed นะครับผมก็ให้ เอ็ม เอ ที เค สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าใส่คู่กับ Off Caster นะครับผมในส่วนมัฟเนาะอันนี้ลืมบอกไปก็จะให้อ่า โจมตีนะครับผมทางเวทมนต์ต่อศัตรูทุกประเภทนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็โอเคนะ ดังนั้นไอเนี้ยมันจะใส่ได้ใช้คือมันใส่ได้ตั้งแต่เวลร้อยนะครับ แต่ว่าคุณสมบัติของมันจะได้เต็มที่นะครับ ตอนเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเนาะเพราะว่ามันจะต้องมาใส่คู่กับมัฟนะครับผมที่มี off พวกเนี้ยอยู่นะครับผมอันนี้ของผมมันเป็น off caster สองอันนะครับผมแล้วก็เป็น off off อ่า above all เนาะแต่ผมเดี๋ยวจะใช้ อ่า amut นะครับผมมาช่วยในการให้ เอ็ม เอ เค แทนนะครับผมเนาะก็มันเมื่อสนิทสนมเนาะมันให้ เอ็ม เอ เค สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็แทน Speed ไปนะ เพราะว่าผมไม่ได้ off เป็น Speed Caster Above All นะครับ เพราะว่า อ่ามันจะ วี ซี ที มันจะขาดนะครับผมดังนั้นก็เลยอ่ะเป็น Caster สองอัน แล้วก็เดี๋ยวใส่ Amut แทนละกันเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับในกิจกรรมรอบนี้เนาะก็คืออ่า Orange Rabbit หรือกระต่ายส้มนั่นเองครับมันก็ได้จาก quest จับกระต่ายหรือจะไปซื้อต่อจากคนที่เขา อ่า ทำมาก็ได้เนาะอันนี้ผมก็ไปซื้อต่อจากคุณฝนนะครับผมมานะก็คุณสมบัติของมันก็คือ Max เอช พี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ เอส พี ดี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ทางกายภาพแล้วก็เวทมนต์ ต่อทุกศัตรูทุกประเภทนะครับอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เดี๋ยวลองใส่ให้ดูๆแล้วกันนะครับว่ามัน damage มันเป็นขนาดไหนเนาะเดี๋ยวผม test ทีเดียวในวิดีโอนี้นะครับเพราะไม่งั้นถ้ามา test หลายวิดีโอผมเหนื่อยนะครับมานั่งอัดวิดีโอใหม่เช็คใหม่อะไรใหม่เนาะเดี๋ยวทำทีเดียวแล้วก็ให้เพื่อนๆดูกันเลยแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวผมเป็นถอดปากม็อบก่อนละกันนะครับจะได้เห็น damage ปกติของผมเนาะ ใส่ไว้หน้าปกติไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอเคอ่ะของตามนี้นะครับแล้วก็ อุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับ status ตามนี้เลยนะครับผม โอเคเลเวลตัวละครตอนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเนาะ job หกสิบห้านะครับผมตันเรียบร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าตัวแรกใน ไอ ดี นะครับน้ำตาจะไหลนะครับผมโอเคปะเดี๋ยว test damage เดี๋ยวผมจะเป็นค่าเฉลี่ยยิงประมาณ ผมขอยิงรอบนี้ครั้งนี้ประมาณห้าทีนะครับผมเพราะว่า เอ่อเวลาอัดมีน้อยนะครับผม พึบพึบผมเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็อ่ะ มาครับผม ยิงครั้งโอ้ยกดผิด โอเคเดี๋ยวต้องกดอยู่ละอ่ะเราเป็นปึ๊บ บับปึ๊บแล้วก็อีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็ ยิงเข้าไปปึ๊บ สามหก เจ็ดเนาะครั้งแรกนะครับครั้งที่สองนะครับสามสี่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สามนะครับผมสามเจ็ดศูนย์นะครับ ครั้งที่สี่นะครับผม สามหกเจ็ดนะครับแล้วก็ครั้งที่ห้านะครับผมปึ๊บ สามสามสามครับ ปึ๊บ damage เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ สามห้านะครับแบบว่าไม่ได้ใส่ปากม็อบเนาะโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราใส่เป็น กระต่ายนะครับผมเดี๋ยวผมเอาอ้าลืมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมา พลาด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 ขออภัยครับ ผมลืมเอาที่ฟักไข่มานะแป๊บนึงนะครับ เนาะ ลนกันได้นะครับบางที พอดีช่วงนี้งานมาเยอะเนาะแล้วก็เลยไอ้ใช่ช่วงนี้งานเยอะไอ ช่วงปีใหม่นะครับผมก็ มีกิจกรรมครอบครัวค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างมาอัดเนาะ ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็เบอร์เบอร์ด้วยนะครับพึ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 บ มา เราจะฟักฟักกับกับไข่ตลอดนะครับผมพึบพึบ เพื่อให้ทุกคนได้เห็น damage นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ ก็โซนบนเนาะชึบเมื่อกี้ผมตีเสากลางเนาะเดี๋ยวไปอยู่เสากลางใหม่นะครับปึ๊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 บ อ่า ลืมลืมลืมโอเค มาต่อมาเดี๋ยวเราใส่เป็นปากปืนนะครับผม แล้วก็อันนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยครับ ทีเดียวเอาเป็นกระต่ายก่อนแล้วกันชึบ เนาะ น้องกระต่ายส้มของเรานั่นเองนะครับผมป่ะ ยิง สามทีเหมือนเดิมนะครับผม โอเคมาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ติด โอเคติดละปึ๊บ สามเจ็ดสี่นะครับผมเดี๋ยวผมรอ ไอ้สเปลบัสมันหมดก่อนนะครับ หมดย่างหมดย่างหมดแล้วนะครับผมผมขอล็อกใหม่ทีหนึ่ง โอเคแล้วก็สามห้าสี่นะครับครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับผมสามห้าเจ็ดนะครับ ครั้งที่สี่สามเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็ครั้งที่ห้านะครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะ ครั้งที่ห้านะครับสามห้าหนึ่งนะครับผมปึ๊บ หนังเม้นเฉลี่ยอยู่ที่สามหกหนึ่งนะครับผมก็ขึ้นจากเดิมมา อ่าประมาณ หกพัน เนาะเมื่อกี้สามห้าห้านะครับผมอันนี้ขึ้นมา หกพัน เนาะ โอเคต่อมาเป็นปากปืนนะครับผม ถอดก่อน ปึ๊บแล้วผมก็ต้องฟักไข่เนาะ ปึ๊บ อ่าแอมมุดออกมาแล้วนะครับผมโอเค แทนอ่า เอ ดี เค สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมมาเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่ามัน ได้เพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเคมาครับ ปึ๊บ สามห้าเก้านะครับผมครั้งแรกครั้งที่สอง สามเก้าสามนะครับว้าวนะครับ ครั้งที่สามนะครับ สามเจ็ดห้านะครับก็ครั้งที่สี่นะครับผม สี่หนึ่งศูนย์นะครับก็ครั้งที่ห้านะครับผม สามหกหนึ่งนะครับผม ปึ๊บ damage เฉลี่ยอยู่ที่สามเจ็ดเก้านะครับผมก็อ่าขึ้นมาจากแบบไม่ใส่อะไรเลยนะครับผมประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับโอ้เยอะอยู่นะ แล้วก็มากกว่ากระต่ายด้วยนะ โอเคแต่ว่าคนละส่วนเนาะดังนั้นเราใส่คู่กันได้นะครับต่อมาเดี๋ยว ผม ใส่เป็น ม็อบแล้วก็ อันนี้ให้เพื่อนๆดูกันนะเทสของม็อบเนาะ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปั๊บโอเคมาอันนี้ม็อบ นะครับกดอีกทีหนึ่งก่อนชุบโอเคปั๊บ สี่ห้าเก้านะครับผมมันแรงอยู่แล้วเนาะม็อบเราก็รู้กันดีนะครับ สี่ห้าเก้านะก็ ครั้งที่สองนะครับผม สี่แปดสี่นะครับครั้งที่สามนะครับผม สี่สองเก้านะครับแล้วก็ครั้งที่สี่นะครับผม สี่ห้าสี่นะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับผม สี่หกหนึ่งนะครับผม โอเค damage เฉลี่ยของม็อบนะครับอยู่ที่ สี่ห้าเจ็ดจุดสี่ เนาะสี่ห้าเจ็ดแล้วกันนะครับง่ายดี ต่อมาเดี๋ยว ใส่เป็นทั้งคู่เลยนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บ โอเคอันนี้เซตนี้นะครับผมโอเคมาต่อนะครับ ยิงเข้าไปนะครับผม สี่หนึ่งสี่เนาะปึ๊บ อีกทีหนึ่งก็สี่ศูนย์สองนะครับผม อีกที่นะครับผมสามแปดห้าเนาะ ครั้งที่สี่นะครับผมสี่หนึ่งแปดนะครับผมแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับผมปึ๊บ สามแปดแปดนะครับปึ๊บปึ๊บ โอเค damage เฉลี่ยอยู่ที่ สี่ศูนย์หนึ่งนะครับผมก็ห่างจากม็อบประมาณ ห้าหมื่น เนาะ อ้อแต่ลืมไปนะครับผมตะกี้ใส่ม็อบมันมีแอมมุดอยู่นะ <laughs> ขออภัยนะครับผมไปเดี๋ยวลองแบบไม่มีแอมมุดเนาะ กลับไปเป็นไข่ก่อนเพื่อนโอเคชิบ ชิบ โอเคม็อบแบบไม่มีแอมมุดนะครับผม ยิงเข้าไปปั๊บ สี่ห้าสี่นะครับเดี๋ยวผมรออันนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมปึ๊บ หมดยังหมดแล้วโอเคปึ๊บ ครั้งที่สองนะครับผมสี่ห้าเจ็ดนะครับ ครั้งที่สามนะครับผมสี่ห้าแปดนะ ครั้งที่สี่นะครับผม สี่สามห้านะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอสเปลบัตหมดก่อนนะ นึกจะติดนี่ก็ติดบ่อยอยู่นะ โอเคมา ครั้งสุดท้ายนะครับสี่ห้าหกนะครับ โอเค ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะผม damage เฉลี่ยก็อยู่ที่ สี่ห้าสอง นะครับ ดังนั้นก็คือม็อบจะแรงกว่าปากปืนกับกระต่ายส้มที่ ประมาณ ห้าหมื่น เนาะ ห้าหมื่น นิดๆนะครับ สี่หมื่น ห้าหมื่น นั่นแหละนะครับผม โอเคนะ ก็ถามว่าห่างกันเยอะไหมก็เยอะนิดนึงนะครับผม แต่ว่า ราคาของไอ้ปากปืนมันตีราคาไม่ได้เนาะ ก็อยู่ที่ว่าเราเก็บเลเวลแล้วเราใช้ทุนเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ามันเป็นของไอเทมในเกมครับ มันก็สามารถทำได้ทุกคนเนาะ ก็ประหยัดได้นะ แล้วก็ไอตัว Orange Rabbit นะครับผม ราคาตอนตลาดที่วันที่ผมอัดนะ สอง วันที่สองเดือนมกรานะ ปีหกห้านะ เอ้ย หกหกนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดเก้าเนาะ แปดเก้าร้อยนะครับผม ก็ลดราคาลงมาเยอะนะครับผม ก็ใส่คู่กันได้นะ ถ้าใครช่วงนี้ใครแบบมีแรงฟิตนะครับ แนะนำ ให้ หาปะไอทำปากปืนมาให้ได้นะครับผม เนี่ยใส่คู่กันปุ๊บเนี่ยเรา damage ห่างกันไม่ค่อยเยอะนะ damage ก็ห่างกันประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ย แต่ก็ใช้ทดแทนกันได้นะครับผม แต่ถ้าแบบว่า คนที่เขาแบบเรื่องของ วี ซี ที นะครับผม ก็หาน้องแอมมุดมาเลี้ยงเพิ่มนะครับผม ในการ boost damage ขึ้นมานะครับ อย่างผมผมก็ไม่ได้ทำเป็น speed นะเพราะว่ามีปัญหาเรื่อง วี ซี ที นะครับ ก็ทำเป็น caster สอง แล้วก็เอาน้องแอมมุดมาทดแทนละกันนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ละกันก็มา test damage ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าเอ้ย damage มันเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหน ตอนแรกว่าจะอัดแยกเป็นทีละชิ้นทีละชิ้น แล้วก็รวมรวมอีกทีนึงเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผม แต่ว่า ดูไปดูมาเวลาอัดน่าจะไม่พอนะครับ ก็เลยอ่ะ test ทีเดียวใน วิดีโอนี้เลยละกันนะครับ ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยนะบางทีผมช่วงนี้มึนๆนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับผมอ่า damage ปกติของผมนะครับ ที่ไม่ใส่อะไรเลยในส่วนของตากับปากเนาะอยู่ที่สามห้าห้านะครับสามห้าห้าเนาะแล้วก็ในส่วนที่เราใส่เป็น กระต่ายหนึ่งตัวนะครับผมขึ้นมาเป็นสามหกหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าใส่แค่ปากนะครับผมแล้วก็เอา หาสมมุติว่ามันได้ orb ทั้งสองอันเต็มที่นะครับ ก็จะได้เป็นสามเจ็ดเก้านะครับผม ซึ่งถือว่าค่อนข้างโอเคนะ เยอะมากเลยนะครับ ถ้าเราใส่ปากแล้วก็ใส่ ปากกระต่ายเนาะเอ้ยปากปืนแล้วก็ หูกระต่ายนะครับ damage จะรวมกันได้ที่อยู่ที่เฉลี่ยเนาะสี่ศูนย์หนึ่งนะครับผม แล้วก็ถ้าเทียบกับปากม็อบนะครับ ปกติของมันอยู่ที่สี่ห้าสองนะครับผม ก็ damage ห่างกันประมาณ ห้าหมื่น เนาะ ห้าหมื่น นิดๆนิดๆนะครับผม แต่ว่า damage ที่ทำได้ตอนนี้มันอาจจะแกว่งนะครับผม ก็เดี๋ยวลองอาจจะแบบว่าเอ้ยไม่ได้ออก max มาให้เห็นกันนะครับ แต่ว่าก็เป็นคร่าวๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวไว้เพียงเท่านี้ละกันเนาะใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง PongsadhornChannel เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ หรือถ้าใครเข้ามารู้สึกเอ้ยยังไม่ใช่ยังไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับผมอย่างน้อยเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ